นะครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับแล้วก็กราบสวัสดีเพื่อนสมาชิกช่องนายช่างจนทุกคนด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับนายช่างจนก็จะพามาล้างไฟล์ขยะนะครับที่เกิดจากการใช้งานมือถือนะครับคลิปนี้นะครับจะเป็นมือถือ oppo นะครับ oppo นะครับ สำหรับใครที่ใช้งานมือถือ oppo นะครับนายช่างจนก็ พยายามทำคลิปนะครับ ส่วนมากนะครับที่นายช่างจนทำก็คือ มือถือ Samsung และส่วนใหญ่นะครับก็มีหูเว่ยปะปายไปนะครับแต่ ก็มีเพื่อนๆสมาชิกหลายท่านนะครับที่ สอบถามมาว่าoppo ทำไมไม่มีประมาณนั้นไม่มีประมาณนี้นะครับแต่คลิปนี้นะครับจะสาธิตในมือถือ oppo นะครับ สำหรับใครนะครับที่ใช้งานมือถือ oppo มานานๆนะครับ เราอยากจะล้างข้อมูลล้างไฟล์ขยะในมือถือ oppo ทำอย่างไรนะครับมันไม่มีเมนูล้างทำอย่างไร นะครับ ง่ายนิดเดียวนะครับเราก็เข้ามาที่การตั้งค่า แล้วเราเข้ามาที่ที่เก็บข้อมูลตรงนี้นะครับกดเข้าไปที่คำว่าที่เก็บข้อมูลนะครับเพื่อนๆนะครับมองไปมุมบนขวา นะครับจะมีคำว่าลบอยู่ เห็นไหมครับ มองไปที่มุมบนขวาจะมีคำว่าลบอยู่นะครับกดคำว่าลบตรงนั้นนะครับแล้วมันก็จะสแกนนะครับหาไฟล์ขยะ นะครับในมือถือของเพื่อนๆนะครับ ลองดูเครื่องนี้นะครับว่ามันมีไฟล์ขยะมากเท่าไหร่ นะครับเห็นไหมครับ นี่ก็คือไฟล์ขยะ นั่นเองนะครับ ถ้าเรานะครับกลัวว่าข้อมูลจะหายเรากดดูรายละเอียดนะครับมันจะมีคำว่า รายละเอียดเกิดขึ้นเห็นไหมครับ กดเข้าไป ปุ๊บ แคชที่ไม่มีประโยชน์เห็นไหมครับ ในมือถือ oppo จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วให้เรากด ล้างนะครับกดล้างตรงนี้ได้เลยนะครับ ปุ๊บแบบนี้นะครับเรียบร้อยนะครับ ล้างแล้วนะครับเราก็จะได้เนื้อที่เพิ่มขึ้นมานั่นเองนะครับนี่ก็เป็นวิธีล้างไฟล์ขยะนะครับของมือถือ oppo นั่นเองนะครับแต่ถ้าเรากดล้างแล้วจะไม่มีคำว่าลบเกิดขึ้นที่ตรงนี้ นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มีการใช้งานไปนะครับแล้วเกิดไฟล์ขยะนะครับ มือถือนะครับ oppo vivo นะครับส่วนมากถ้ามีเมนูแบบนี้นะครับจะมีคำว่าลบเกิดขึ้นที่ตรงนี้แสดงว่าไฟล์ขยะเริ่มมีแล้วนะครับเราจะลบหรือไม่ นั่นเองนะครับถ้าเราไม่ได้ใช้หรือสัก สักพักหนึ่งนะครับสักอาทิตย์ 2 อาทิตย์นะครับเราก็เข้ามาดูตรงนี้แล้วเราก็มาลบนะครับก็จะช่วยให้นะครับมือถือที่แรมน้อยนะครับพื้นที่น้อยนะครับกลับมาทำงานได้ดีเช่นเดิมนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับสำหรับใครที่หาเมนูล้างไฟล์ขยะในมือถือ ไม่เจอนะครับก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ